ทำยังไงถึงจะได้มีไอเดียเยอะๆใช่ไหมผมก็จริงๆก็ไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาทำยังไงกันแต่คืออย่างงานของผมอย่างเงี้ยมันต้องพยายามที่คิดอะไรใหม่ๆหรือพยายามหาอะไรแตกต่างตลอดเวลาผมแบ่ง วิธีการฝึกฝนดีกว่าใช้คำว่าฝึกฝนดีกว่าของผมอยู่3แบบ แบบที่1เนี่ยผมฝึกฝนด้วยการหาอะไรใหม่ๆ เข้ามาคือหาอินพุตเพิ่ม ด้วยการพยายามเสพเรื่องที่เราไม่รู้เรื่องไม่ถนัดมาก่อนเช่นเมื่อกี้รถทุเรียนขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
อยู่ดีๆผมก็คิดว่าเราอยากไปเรียนรู้ศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องทุเรียนว่ะ เพราะว่า
อืม
มันน่าจะมีประโยชน์ในความคิดของเรา นี่สมมตินะแต่ผมยังไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรแหละผมก็ศึกษาเนี่ยเมื่อกี้รถเมล์ปาดผ่านผมก็รู้สึกว่าแบบผมอยากรู้ว่ะอยากเข้าใจว่ะไอ้คนขับรถเมล์เนี่ยความคิดมันเป็นยังไงชีวิตมันเป็นยังไงทำไมมันชอบปาดเหลือเกิน อะไรแบบเนี้ยคือผมพยายามเสพเรื่องที่เราไม่เกี่ยวอย่างเราทำธุรกิจออนไลน์อย่างเงี้ยเราก็พยายามเสพเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ออนไลน์เช่นอย่างผมจะบ้าเรื่องเสพเรื่องท่องเที่ยวเรื่องเพลงเรื่องอะไรแบบเนี้ยแล้วพยายาม คิดว่าไอสิ่งที่เหล่านั้นที่มันเห็นเราเห็นเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรดังนั้นเนี่ยแนวคิดแรกคือผมก็พยายามเพิ่มอินพุตว่างั้นเถอะให้เห็นว่ามันมีอะไรบ้าง ถัดมาผมก็ พยายามฝึกการเชื่อมโยง ว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ย แต่ละอย่างที่เราได้ความรู้มาเนี่ยมันจะเชื่อมโยงยังไงได้บ้าง เช่น เมื่อกี้เราพูดถึงทุเรียนใช่ไหม
อืม
พูดถึงรถเมล์ใช่ไหมเราคิดว่าจริงๆเนี่ยน่าจะมีคนเอาทุเรียนไปขายบนรถเมล์เนาะ เพราะรถเมล์อ่ะ คนนั่งเยอะ วิธีการฝึกข้อเนี้ย เราต้อง ใช้ เรื่องนึงคือว่าเราต้องห้ามคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ เราต้องเป็นไปได้ดิวะคนต้องเอาทุเรียนขึ้นไปขายบนรถเมล์ให้ได้แล้วเราค่อยฝึกคิดต่อว่าทำยังไงมันถึงจะได้จริงเช่นทุเรียนเนี่ยไปขายบนรถเมล์โอ้โหคนที่ไม่ชอบต้องด่าแน่เลยกลิ่นเหม็นดังนั้นมันได้อีกไอเดียนึงที่เราต้องคิดต่อคือทำยังไงให้ทุเรียนไม่เหม็นถูกไหม
อืม
หรือว่าทำยังไงให้บนรถเมล์เนี่ย คนที่นั่งที่ไม่ชอบทุเรียนเนี่ย ไม่รู้สึกรังเกียจเนี่ยมันก็ฝึกคิดต่อไปเรื่อยๆคือฝึกการเชื่อมโยงซึ่งสมมุติผมบอกว่าโอเคผมอะศึกษาเรื่องถ่ายรูปมาด้วย ดังนั้นเนี่ย ผมก็จะเอากล้องไปถ่ายรูปเฉพาะคนที่ชอบทุเรียน
อืม
ผมจะไม่ถ่ายคนที่ไม่ชอบทุเรียน เนี่ยมันจะเป็นวิธีการฝึก process เอาเรื่องที่เรารู้เรื่องที่เราชอบมาเชื่อมโยงศึกษาไปเรื่อยๆไอ้นี่คือวิธีการฝึกการครีเอทีฟ สุดท้ายเราก็ลองเอาความคิดของเราตรรกะเนี่ยไปเล่าให้เพื่อนฟังเล่าให้คนอื่นฟังเล่าให้ลูกค้าฟังว่าถ้าเป็นแบบนี้จะ work ไหมซึ่งส่วนใหญ่เราจะเจอข้อโต้แย้งครับเขาจะบอกไม่ work หรอกเพราะไอ้นู่นไม่ work หรอกเพราะไอ้นี่ไม่ work หรอกเพราะไอ้นั่นอะไรเงี้ยเนี่ยเป็นเรื่องดีมากถ้าคุณตอบข้อโต้แย้งเหล่านั้นได้ก่อนที่จะไปเล่าให้เขาฟังแล้ว ด้วยการเอาไอเดียของคุณในหัวที่คุณเสพมาแล้วก็แบบ ปั่นมาใช้คำว่าปั่น มาปิดข้อโต้แย้งอื่นๆเช่น
ทุเรียน
ทุเรียนบนรถเมล์ มันจะมีปัญหาอะไรบ้างคนอาจจะไม่ให้ขึ้นนู่นนี่นั่นงั้นผมเปลี่ยนแล้วกันจัดเป็นเอารถเมล์ไปทำเป็นทัวร์สวนทุเรียนที่จันทบุรีแทน ได้ไหมวะดังนั้นเนี่ยใครขึ้นรถเมล์สายเนี่ยไปจันทบุรีเลยไปกลับวันเดียวเป็นทัวร์ เพื่อไปกินทุเรียนบุฟเฟ่แล้วก็จะมีตากล้องถ่ายรูปเก็บไว้ให้ด้วย เนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้แทนดังนั้นเนี่ย
อืม
ขีดสำคัญคือไอ้ข้อที่2ที่ผมบอกว่าให้ฝึกเชื่อมโยงเนี่ยเราต้องใจกล้าพอที่จะไปคิดว่ามันเป็นไปได้ทุกเรื่อง สุดท้ายมันอาจจะไม่ออกเป็นรูปแบบนั้นแต่มันก็เป็น ไอเดียที่สามารถเชื่อมต่อได้ในการที่เราเอาไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจก็ได้ชีวิตประจำวันก็ได้ ทุกอย่างก็ได้ขอทวนก็คือว่าคุณต้องมีอินพุตเพิ่มคุณต้องฝึกเชื่อมโยงแล้วคุณต้องลองเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังลองเอาไปทำจริงดูว่ามันเจอปัญหาอะไรแล้วปรับแก้ยังไงได้ไหมก็ลองดูครับขอบคุณครับ